จะวิปัสสนาได้เร็วได้ช้าก็เป็นตามระบบนะที่ข้าพเจ้า พิสูจน์มาจากการปฏิบัติตัวเองแล้วก็สังเกตตัวเองอยู่ทุกวันทุกวันแล้วก็ฟังจากคนอื่นบ้างไอ้ที่เราคอมเมนต์คุยอารมณ์กันเนี่ย แต่ปฏิบัติตัวเองต้องปฏิบัติเป็นหลักทุกวัน ผู้มีตนฝึกดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งซึ่งได้ยากข้าพเจ้าก็พึ่งตนก็พึ่งธรรมเนี่ยพระพุทธพระพุทธองค์สั่งสอนเนี่ยท่านเป็นท่านผู้รู้เกิดขึ้นมาเราก็ปฏิบัติตามแล้วมันก็ได้ผล ทุกข์ของเรามันดับได้จริงๆ นะเพราะการเจริญไอ้คนเราเนี่ยถ้าเรา ไม่ละจากสมบัติออกมาเนี่ยนะแต่เราชอบอยากจะปฏิบัติธรรมอ่ะ พูดง่ายๆว่าความสงบก็ไม่ทิ้งมันเป็นความสุขที่ตัวเองเข้าถึง เป็นสุขที่ไม่มีอามิสความสงบเนี่ยนะ แต่ก็ไม่ละจากการไม่ละจากบ้านจากช่องจากลูกจากเมียจากอะไรแต่มีอะไรแต่เราไม่ทำความชั่วแล้วเราทำความดีมันก็มีเรื่องน้อยหน่อยที่ไม่ทำความชั่ว ทำความดีเนี่ยมันทำให้เกิดก็เขาเรียกว่าสุคติความสุขจากรูปจากเสียงกลิ่นรสการสัมผัสเนี่ยสุขจากกาม จึงกามมาภพ เพราะนั้นเนี่ยกามเมื่อกามมาภพแล้วแต่เราก็ยังไม่ละเลิกจากไอ้พวก รูปภพอรูปภพซึ่งเป็นสุขที่ว่าไม่มีอามิส ทำจิตของเราให้สงบทำจิตให้ของเราให้สะอาด ให้ว่างหรือให้สงบ ตามสภาพ เราก็ยังไม่ละทิ้งเมื่อไม่ละทิ้งมันก็ต้องเสียเวลากันหน่อย <laughs> สมบัติไม่ทิ้งอ่ะ นะเหมือนตาช่างอ่ะ ซ้ายขวาเนี่ยนะ แต่ทางซ้ายมันห้าส่วนทางขวาก็ต้องห้าส่วนมันถึงจะสมดุล ถ้าทางซ้ายเป็นหกแล้วมันก็หนักไปทางซ้ายแหละ เราก็ต้องเพิ่มขึ้นมาถ้าเราไม่ทิ้งทางซ้ายเราก็ต้องเพิ่มความทางขวามาให้เป็นหกเหมือนกันแต่ทางซ้ายเป็นสิบเราต้องเพิ่มทางขวาให้เป็นสิบ มันก็มีวิธีการหนึ่งก็ยก ยกไอ้สิ่งนั้นออกไปเลย ทางซ้ายห้าใช่ไหม ของขวาห้ามันเกิดความสมดุลถ้าทางซ้ายห้าทางขวาสี่มันก็หนักไปทาง หนักไปทางหนักไปทางซ้าย วิธีการที่จะทำให้ทางขวามัน นะมันกดข่มลงมาได้ก็ยกทางซ้ายมันออกสักหนึ่งก็เหลือสี่สมดุลก็ยกทางซ้ายออกเป็นสองก็เหลือสาม มันก็ตกไปทางขวาแล้วเห็นนะ มันก็ง่ายๆแค่ดีกว่าเรียกว่าทานเอาออกไปศีลนะไม่ทำชั่ว สวรรค์มันก็มีความสุขโทษของกาม โทษของรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสเนี่ยมันทำให้เกิดความหนักสุขนั้นมันเป็นของไม่เที่ยงสุขจากกามเนี่ยมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามัน กินอาหารเนี่ยไม่เท่าไรกินเช้าเดี๋ยวก็หิวตอนกลางวันเดี๋ยวก็หิวตอนเย็นอยู่เงี้ยนะ อยากดูน่นดูซีรีส์เรื่องนี้เอารูปเข้าทางตา จะได้อารมณ์ทางใจ ดูจบแล้วเดี๋ยวก็มีเรื่องใหม่กันอยู่อย่างนั้นนั่นแหละเอา ก็เรารักจะดูเราก็ต้องต่อสู้กับ เรารักจะเอาเข้า เราไม่ยอมเอาออกไม่ยอมสลัดออกไม่ยอมออกบวช นะอานิสงส์แห่งการออกบวชก็คือละออกให้หมดทรัพย์สมบัติทรัพย์ทรัพย์เรือกสวนไร่นาไม่ถ้าเราไม่มีโอกาสเราทดลองละดูก่อนก็ได้ทดลองละดูสักสามวันเจ็ดวันไม่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดเนี่ย มันไม่ใช่บ้านของเราเราไม่ต้องไปรับผิดชอบเรามาอาศัยกุฏิ อาศัยสถานที่อาศัยหมู่คณะพากันปฏิบัติเนี่ย แต่ถ้าเรามีกำลังอินทรีย์ที่กล้าแข็งและมีศรัทธาที่มั่นคงเราอยู่บ้านก็ได้บ้านเราอาจจะสงบ แต่สมบัติมันมากเนี่ยมันก็เราลองนั่งเนี่ยนั่งสมาธิในบ้านกับนั่งสมาธินอกบ้านอันไหนมันจะโปร่งเร็วกว่ากัน <laughs> นะอันนี้ข้าพเจ้าพิสูจน์มาแล้วแล้วก็ลูกศิษย์ของข้าพเจ้า นะที่เป็นอาจารย์สอนเทคนิคและท่านเกษียณแล้วท่านก็ฝึกดูทดลองทำ เร็วช้า แต่เราต้องรู้จักความพอดีนะบางทีมันนั่งข้างนอกบ้านเนี่ยเอายุงมันกัดบ้างมันก็ช้ามันก็ไปเสียเวลาเงี้ยแต่นั่งในบ้านมันสบายจัดอีกก็ง่วงอีก เราลองเลือกดูสถานที่ต่างๆมันก็ช่วยทำให้สติสมาธิของเราเนี่ย เข้าเข้าออกได้เร็วความตื้อความโปร่งอะไร แต่ประเด็นหลักเราก็คือสติปัฏฐานสี่มีอาตาปีสัมปชาโนสติมาอยู่ในตัว นะมีความเพียรให้กิเลสเล่าร้อนมีสัมปชัญญะมีสติทำลายความยินดีร้ายเรื่อยไป เป็นแน่ในเรื่องจิตทิพย์จิตรู้สึกทึบๆเนี่ย มันเป็นเรื่องของอารมณ์สมาธิเรื่องของอัตตาเข้าไปยึด ถึงเราจะทำจิตนิ่งได้ นั่นก็เข้าไปยึดในอัตตา ถ้ากรรมมันหนักกว่ามันก็จะปรุงแต่งเป็นพวกเจ้าเข้าทรงบ้างไอ้นนบ้างไอ้นี่บ้างถ้ารูปกายภายนอกมันอ่อนแต่ถ้ารูปกายภายนอกแข็งมันก็สามารถดูได้เห็นได้โดยที่ว่าไม่ปรุงแต่งตามมันแต่มันก็ปรุงแต่งภายในเพราะมันเป็นวิบากที่ส่งผลมาจากสัญญาในอดีตที่เรามีความเกี่ยวข้องกับเขา แต่ถ้ารูปกายเราอ่อนกว่ามันก็จะออกอาการเลยออกมาถึงภายนอกเลยที่ปรุงแต่งภายในอย่างเช่นตัวโยกตัวโคงเป็นน่นเป็นนี่เป็นผีเข้าเจ้าทรงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ารูปกายภายนอกเราแข็งกว่าแล้วรักษาศีลเจริญสมาธิหรือว่าอะไรแต่มีอะไรเรามีบารมีมากๆภายในจะปรุงแต่งยังไงเราห้ามไม่ได้แต่ภายนอกเราไม่ออกอาการ เพราะนั้นมันจะเกิดอัตตาก็คือไม่โปร่งเขาเรียกว่ามันมีแค่อัตตากับอนัตตา มีทุกข์กับความดับทุกข์ ถ้ามันโปร่งแล้วทุกข์มันก็ดับไป มันไม่โปร่ง หัวสมองไม่โปร่งบางทีจิตก็ตื้อหัวสมองตื้อนิดนึงแต่นิ่ง วิธีการเจริญที่เรียกว่าวิปัสสนาขึ้นมามันจะทำให้โปร่งคือทะลวงทุกทวารแล้วก็ให้เห็นรูปนามเกิดดับ รูปนามที่มันเกิดดับก็เพราะเราละการยึดนั่นเอง ถ้าเป็นเจโตสมาธิเนี่ยจิตหลุดพ้นเหมือนจิตหลุดพ้นไปถึงจิต นะ แจ่มใสแต่ว่ามันอัตตามันไปยึดอัตตามันยังมีการยึดอัตตาอยู่หัวสมองไม่โปร่งมีการปรุงแต่ง เป็นสมยวิมุตติวิมุตติที่มีสมัยถ้าจะเป็นอาสยะอาสมยวิมุตติเนี่ยจะต้องโปร่งทุกตะวานให้เห็นรูปนามเกิดดับ ก็ดูใจเต้นแน่นเครียดพอไปถึงเครียดแล้วดูให้มันโปร่ง แล้วใจเต้นมองไม่เห็นก็ดูความรู้สึกที่ลมกระทบหรือกำไม้กำมือนึบหนึ่ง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 เดี๋ยวนะดูให้นึบในนึบ ให้ในความรู้สึกดูความรู้สึกนึบหนึ่งและในความรู้สึกที่มันชัดเจนเข้าไปทำให้มากๆไม่กี่นาทีเดี๋ยวมันก็โปร่งพอโปร่งแล้วเนี่ย แต่มันก็เกี่ยวกับวิบากภายนอกเลยถ้ามันส่งผลมาเนี่ยถึงเราจะทำโปร่งปุ๊บเดี๋ยวมันก็มีอีก โปร่งปุ๊บเดี๋ยวก็มีอีกเหมือนเราขว้างก้อนหินเข้าไปในในที่ผิวน้ำแล้วจอกเนี่ยมันบานออกเดี๋ยวมันก็หุบเข้ามาอีกเพราะว่า บางทีเนี่ยวิบากมันกำลังส่งผลอยู่มา อันนี้เราจำเป็นที่จะต้องตัดอุปทานตัวนี้ให้ขาดจนกระทั่งถึงเป็นพระอรหันต์เนี่ยอุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย สิ่งที่เป็นที่เรามันทึบๆโปร่งๆเนี่ยมันจะต้องเกิดตามธรรมชาติของมัน เกิดตามนั้นเพียกิเลสมันสิ้นแต่กรรมกรรมวิบากต่างๆมันยังมาสนองขันธ์ห้าได้ เพราะนั้นเราตัดอุปทานได้แล้วไม่มีปัญหาอะไร นะเรามีหน้าที่ไม่ทำชั่วทำดีทำใจให้แจ่มใสเพราะฉะนั้นการเจริญที่จะออกวิปัสสนาทำให้เห็นแจ้งให้เห็นความโปร่งนี้ นะมันก็จะต้องไปผ่านผมบอกว่าออกวิปัสสนาไม่ค่อยได้มีสัญญามาบ้างเล็กน้อยเป็นธรรมดาแล้วสัญญาเนี่ย นะก่อนที่จะสำเร็จพระอรหันต์มันก็มีบุเพนิวาสานุสติญาณการระลึกชาติได้หรือว่า ถ้าเป็นคนธรรมดาก็กำลังเจริญกรรมฐานอยู่จะเข้าสติสมาธิเข้าสู่ส่วนละเอียดหน่อยมันก็มีสัญญาที่มันบันทึกอยู่ใน จิตของเราตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อชั่วโมงที่แล้ว เมื่อวันที่แล้วเดือนที่แล้วปีที่แล้วจนกระทั่งถ้าเข้าสู่ ภพภูมิที่ละเอียดได้ก็ชาติที่แล้ว เพราะนั้นไม่ต้องทำอะไรต่อก็เจริญสติสัมปชัญญะสองตัวนะอย่าทิ้งฐานกายเวทนาจิตธรรมให้เห็นกายในกาย ก็ดูความรู้สึกที่ลมกระทบดูใจเต้นแน่นเครียดโล่งเห็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วมันโปร่งโปร่งเดี๋ยวมันก็มีอีก ขนาดพระพุทธเจ้ายังสอนแค่ทุกข์กับความดับทุกข์นะท่านพูดตามที่ท่านทำ ปฏิบัติยังไงพูดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นที่ท่านพูดเรื่องทุกข์กับความดับทุกข์มันมีอัตตาอนัตตาแต่ท่านละ ท่านละได้แล้วละนี่ไม่ใช่มันจะ คือการละเนี่ยมันพอพละไปได้แล้วเนี่ยจิตของพระอรหันต์มันอยู่ส่วนหนึ่งแต่ไอ้ส่วนของที่ กรรมวิบากเนี่ย พระพระพุทธองค์ต้องปล่อยวางส่งคืนสลัดคืนมันอยู่อีกส่วนหนึ่ง เรียกขันธ์ห้า การปล่อยปล่อยวางส่งคืนสลัดคืนเนี่ยส่วนหนึ่ง แต่ความเป็นพระอรหันต์ของท่านอยู่อีกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นนี่นะ เราปฏิบัติธรรมกับพระพุทธเจ้าถึงได้บอกว่าสอนเรื่องทุกข์กับความดับทุกข์ สัตว์โลกทั้งหลายเป็นไปตามกรรมแต่พระพุทธองค์พ้นจาก อุปทานขันธ์ทั้งห้าพ้นจากความเป็นสัตว์โลกพ้นจากความเป็นทิพย์และมนุษย์ บ่วงทั้งปวงที่เป็นทิพย์มนุษย์เนี่ยจนกระทั่งเข้าไปถึงตัวบริสุทธิ์เป็นวิสุทธิเทพ นะ ท่านถึงได้มาสอนมันมีแค่ทุกข์กับความดับทุกข์มันไม่มีอะไรเกินนี้ไปอีกแล้ว เพราะนั้นเจริญสติสัมปชัญญะสองตัวในสติปัฏฐานสี่อะไรจะเกิดก็ช่าง เราเจริญแค่นี้พอ